จ้าตอนนี้ซื้อผ้ามาหน่อย,ค,ยคุณไปเชียรสวนสรุปเราดีแนละ้นหาผ้าสวยกิกสัตมันอุ้ยสีไหนความดีใจอู้ดีใจใหญ่เลยว้าอุ้ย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 ดีใจ นคะมวนเน่้เนาะวันนี้ะตอนนี้สีพ่าหน้าหน่อยไปเที่ยวสวนสลุงเน้ะอยู่ได้หางพักชั่อดเย็นกันดีดีไยสบายดีมสบว้สบายดีสบายดีไหมสบายสดีสบายดีสบายดีสบายดี อยู่ว่าไม่อยู่ว่าดิงก้นเราดีใจเลยเราจะไปเรียนเครื่องนิดน้องตอนนี้เรากำลังขึ้นไปสั่นหาเขาอยู่สั่นหนึ่งยานี่แล้วเราไปสั่นหาเนาะไปออกมาสบายดีบัลลโอ้นี่เด้อสนเล็กหน่อยเนาะว้าวเขาปิดไปแล้วอู้หูพี่ใหญ่ลินได้บอพี่ใหญ่ลินได้บอพี่ใหญ่ก็บยักเขาเด้่ยสั อลินไ่ใช่เนี่ยเย้อุยมันดีใจถ่าผู้ชมมันดีใจดีนะเนี่ยโอ้คัดหน่ะคือมีคนมาหลินเลยเออทางไหนเนาะทางไหนจ้าเป็นโซนสำหรับเด็กหน่อยโดยนะเฉพาะรเนาะเี่กกามอยูคน <c oughs> อ้าวโมเมนต์อมองเดียวกันโมตัวอดีนยืนยืนเบิ่งนเขาอันนั้นโมแมนนอคุละบอลตีแต่ว่าโมเขาหมาเขาฟากสันยุสันไตดินกัมมีแต่ว่าเออตัวไหนกันนนกมกมี่เจตุลิงตาเยเนาะยวยาไปเบิ่งนร่กันคนหน่อยมันดีใจเพราะสีจินนอนตื่นวันยาสินอนอน,นอนแล้วพนกกักงานตื่นเน,นาอะอะไร ตดหักซามาแบรนด์เวิร์ดเชียร์เซ็นเตอร์เป็นมาศูนย์ศูนย์ตดหักเนาะชิมกิลูกจะได้ครับโอ้โอ้เฮียแล้วเธออุต่าห์จะมีเป็นโซนกินีเล็กน้อยนอะแล้วก็ซิมิหาร์ขายเครื่องห้เองกินไว้นึงโอ้เสียงบอดีปันใดเลยเนะ้อ ดมีสูนเรียนอยู่น,นุนน,น,นจะในหางในหาก็จะมีที่เรียนนุนสังของซื้อไว้อยู่บ่ทางสื้อของซื้อไ้แล้วบอกเนอหลายตาพระทนระันตะสมนี่มาหอนแล้วฟันเดล a n d ฟันเดลเลอร์ฟันเด l แ n d เห็นเลินฟัน กูลสาพันบิกซิเินบอม่แต่อาลนลินไม่แต่ม้อ,มอน่เขาด้นี่ไม่แต่พูดอย่างซีนแล้วเอาพูนิเขาไปเบิร์นสาวพันกีบเนาะแต่ว่าธรรมดาซับนี่บริเตีเแต่เซียตะพูใหญ่ผูเขาผู้ปกอ,อะไรเนาะมันจะเข้าไปเบิร์เล็กน้อยเด้ เด well ียว่าสิขไปนเด้ยวนู้นารานะไก็แล yeah, yeah yeah yeah. yeah yeah. yeah yeah ้วล้วบาดนี้เออแตใส่สยแคนเลยจะใส่สาแคนอ๋อนี <sy> ่ใส่ให้เนาะไปเขไปเขาเขาไปทายคิดเลยบเดยดยเยเยไหมเย่อาฝนนะสิเปลี่ยนนี่มาเปลี่ยนเกือบบ่ ป้าเกิดวันนี้บอเกิดบวเสียติไปเขาไปดิอ้อลินดีใจบออลินดีใจวอใส่ลินจะไปลินใส่ลินไหนมีไลน์โซนเนาะมันก็จะมีเครื่องลินไลน์แบบให้เหลืองลินได้อ้าวไปเล่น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 ลินตัวใดก่อนนี่จะลินตัวใดที่จะพาไปหล่อเนาะโอ้ยยูนี่มีโซนอ่า สล айд เดอร์อลินมาค์สลเดอร์อลินมักคีสไลเดอร์บอลอ,อลินมักคีสไลเดอร์เบอลไปปะเดินไปคีสไลเดอร์บอลน้อตอนนี้ไปคนเสิร์ตเขาไปรีสอร์ทสไลเดอร์เนาะว้าวอู้เป็นบาปูอลินลงไปบบเห็นเหรอได้หน,น,น่อู้ลงไปบบเห็นเหรอได้หน่ว้าวนจะเข้าไปอ้าแบบมีแอคชั่นมาอุ้ยสิไหนความดีใจอู้ ดีใจใหญ่เลยว้าโอ้ยโอ้ยโอ้ย,อยดีใจไปข <c oughs> ี่สไลเดอร์ขี่สไลเดอร์ไปด้วยเสื้้ากันเถิ่ขี่สไลเดอร์เนาะไปไปไปไแล้ว <c oughs> าาว่าปากคุูเด้อวันละสาวทั้งร้านค่ะมืนนี้มามันจะเป็นวันอังคารเนาะเล็เกหน่อยบันไลท์ถ้าเสาร์จินนี่คนนอะาจะไลท์กว่านี้เลยเด้อว,ว้าวบัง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 เป็นสไลเดอร์ทานผูุ้ก เต็มโต dua, tiga 3โอ้ยโอ้ยมันดีใจยังไงเลยโอ๊ยโดนดีใจให้โอ้ยดีใจดิซูหน่อยโอ้ยอะไรวะเนี่ยนี่มัน คือลินเดียร์นี่นะแบบประมาณว่าเขาเสียแล้วจำกันเวลาอยู่บงเลยแต่บ่บ่ปจำกันเลยบ่โอ้เดินเดินนกสาหรายมาไหนจุดพักสันสันที่หาไปไปบางโซนใหม่อีกอ่ะทรงขึ้นกันทรงขึ้นกันนี่เป็นปลาบนมือก็ได้โอ้ให้เอามาถิ่มปลาในบ้านมือเราแล้วสิแมนไปไปที่ต้นไม้ไปคิดตัวไม่ไปคิดตัวไม้อีกไปคิดตัวไม่อีกเว้ยอันนี้มีแดงหน่อยบนก็เขามาหลินอยู่เนาะ ม้ตันี้โดดอีกกะขากเนาะมีลายสวนว้าวจำนีน่ม้วนได้นีหลิดเองเป็นแล้วนี่อ่อจำม้อนนี่มมนยังต้องแด้เอาผู้ใหญ่มาหาักษาเนาะเพราะว่าเดี่ยวพ่อปลอดภัยเด้อูู้ตะนี่กะขาเว้วยตะนี่จะไปสวนเนาะเพื่อนเพืินเนาะสำหรับผู้ที่สูงมันก็จะมีบอกเนาะคำแนะนำต่างๆ ดีมากตัวใดดีมากีิดตัวใดวู้ตัวน,นี Lego, ออนวน้เป็นเครื่องลินตอเลโก้เนาะโตบล็อกอ๋อซัมซิลินแล้วกันเป็นเครื่องลินแยงแบบเคยเห็นได้อ่าสองเกจไกดสไลเดอร์เนอาะมักไปถ่ายคลิปเกี่ยวกับพวก,กเครื่องลินจยงสี่นี้นะนี่ฮะเคเห็นตัวจริงเนาะก็ไปคางแรงเลยอู้ยูโซ่หน่อยก็คางโซนบอลน็กหน่อยสองคนนั่นนะขนาดมันเป็นกระปูเนาะ ค่ะ,คะเออมันมีบอลสำหรับเด็กหน่อยบอลสำหรับผู้ใหญ่แล้วก็มีรถทีฟอีกนะนี่แบบนี้นะ <c oughs> โอ้มพสเก็ตบ่ะยังว่าอยู่นี่คือมีตงังมียังข้างแม่ใส่โอ้ใส่ตีนเนาะเออเออสเก็ตเกือบสเก็ตหน้าอลินก็สิม,มากโตทำอีดผัวเล่อะไรกว่าไปอยู่ในหันฟัว ไปเอามันไปลินยูนีบอกระปูบอ่ไปเบิ่งกระปูบปะดีใจสั่น้าใหญ่ใเลยหรอตื่นเต้นแห้งมาแต่บันนอกเด้ไปอยู่บันนอกซิบกอมือแมนบอลลินแมนบอไปอยู่บันนอกซิบกอมือมาโอู้อู้บูขับไปเลยว้าวบอลลินมวนบออุ้ย เดินเข้าไปเลยมาด้ยมาด้ไปไปไปไอ้ยเป็นมวนอะยราะบุ๊โซ่มวนคักมวนแน่เลยเนาะอุ้ยอลินกีต้ากีต้ากีต้าอลินเฮ้ย ม่วนก๊กจ่าเอาเดก็มองสันหน่อยสิฉันจะถ่ายรูปให้เนี่ยหนึ่งชอสนี่หนยจ่าฮัลโหลค่บ้าบอ่บอเป็นกิใส่สุดแดนนี้กะเฮียนยู่ใส่นี่กะเฮียนยู่ใสู่่วงเฮียนยังหัน AIS เด็กหน่อยซ้ำหนีที่เพิ่นก้อล่างม้วนเน้ออ้าวอ่ะเดี๋ยวออกไปทายยี่นอ้ด้วยได้บังหนอเนอะแล้วแหละหันคอแห้งเลยนี่ป่ะนี่ก็จะเป็นส่วนแบบประมาณนี้เนาะบอลลินมีเท่าแบบเด็กหน่อยประมาณสิบสองปีลงมามาลิดเป็นม้วนเลยแหละแล้วสำหรับเขาก็สาแวละหมาะสมปันไดเนาะเหมาะสมกับการอหลูมาลินลายกลัว